ผมนายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งวันกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเราได้เห็นความสำคัญนะครับ ของพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สารวัตรผู้ซอยทุกคน ก็อยากกราบเรียนพี่น้องว่า 122 ปีแล้ว ที่สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สารวัตรผู้ซอย อยู่คู่เมืองไทยของเฮามา 122 ปี บ่แม่นน้อยเลยนะครับ ปี 2435 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้มีพระบัญชา ให้มีการทดลองให้มีกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาเพื่อซอยเหลืองานท่านนายอำเภอ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ อยู่ตำบลบางปะหัน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปรากฏว่าผลสรุปของการทดลองให้มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ปรากฏว่าได้ผลดี เพราะว่าพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะนะครับ เป็นผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชน เป็นตัวแทนของพี่น้องทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับ ไปประสานงานระหว่างอำเภอกับหมู่บ้านนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขต่อพี่น้องประชาชน ครับ ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน วันที่ 10 สิงหาคมของทุกปี พวกกระผมนายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สจ.ขจิต พงษ์คำพันธ์ สจ.อดุล คำดิษฐ์ สจ.เดชคำรณ สิงห์ที่บุตร สจ.คงฤทธิ์ อัศวพัฒนากูล ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลประทานพร ให้พ่อแม่พี่น้องท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สารวัตรผู้ซอยทุกคน พร้อมทั้งครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ รวยสุขภาพ รวยเงินทองตลอดไปครับ สวัสดีครับ